เปิดปากก็เห็นลิ้นไก่ ต้องการอะไรหรือเปล่า ทำเป็นไม่ยิงมุกเก่าฉันว่าฉันเดาใจเธอไม่
ชีพอะไรก็ตามแต่เนี่ย ถ้าคุณไม่ถนัดมันหรือคุณไม่อยากจะทำมันหรือแต่วันหนึ่งถ้าคุณต้องทำ สิ่งแรกที่คุณจะต้องทำคือคุณต้องมีความศรัทธา ศรัทธาในสิ่งที่คุณกำลังจะทำความศรัทธาในอาชีพตัวเอง เมื่อไหร่ที่คุณศรัทธามันเนี่ย มันจะตอบโจทย์คุณเอง